ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายหลักการการตั้งทีมในส่วนของกองทัพแห่งเงานะผมว่ากองทัพแห่งเงาเนี่ยเราควรตั้งตัวไหนเป็น head นะผมและเอาตัวไหนเป็น support อีกสองตัว ซึ่งกองทัพแห่งเงาผมขออธิบายสั้นๆก่อนว่าในบรรดาตัวพวกนี้ตัวละครที่เราไม่ได้ใช้ แบบว่าแทบไม่ได้ใช้เลยผมก็คือในส่วนของแท้งนะผม ส่วนตัวละครที่เราได้ใช้บ่อยสุดตอนนี้แน่นอน หินยักษ์ นะผม ไอตัวนี้ใช้บ่อยสุดแน่นอนเพราะเป็นการเพิ่มปริมาณ damage skill ทั่วไปนะผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่า เราควรจัดแบบไหนนะผมเดี๋ยวผมขอแบ่งเป็นสองแบบคือกรณีที่ว่าเราใช้กับของซองจินอูและใช้ของฮันเตอร์นะผม โอเคเรามาดูของซองจินอูกันก่อน ของซองจินอูนะผม แน่ๆเลยก็คือ หินจะต้องเป็น head หลักอยู่แล้วเพราะว่า damage ซองจินอูส่วนใหญ่เป็น damage skill ทั่วไปนะผมส่วนตัวที่สอง แนะนำให้เป็นเคนะผมหรือเป็นหมาสามหัวเนาะแน่ๆเนี่ยคือสองตัวนี้จะล็อกอยู่แล้วนะผมว่าเราควรเอาสองตัวนี้ไปถามว่าทำไมเราถึงต้องเอาเคไปนะผมเพราะเนื่องจาก skill นี้เฮ้ย skill นี้สันดาบเนาะ ซึ่งสันดาบหรือว่า skill โจมตีทั่วไปเนี่ยจะสร้างปริมาณ damage ขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราไม่ค่อยสนใจเราสนใจ skill นี้ก็คือ ศัตรูจะได้รับปริมาณ damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งเกมนะผมก็คือเป็นการ ทำให้ศัตรูเนี่ยตัวบางขึ้นอะไรประมาณนี้แหละในมุมมองของผมนะผมก็คือเป็นการเพิ่ม damage ขึ้นไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะทั้งเกมมันถึงเป็นข้อดีมากผมส่วนตัวที่สามตัวที่สามเนี่ยผมจะแนะนำอยู่สามตัวก็คือถ้าเป็นอีกีดก็จะเป็นดาบคู่ผมคือสองตัวนี้จะเป็นตัวทำ damage ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหน damage เยอะกว่าผมก็สำหรับใครที่รู้คอมเมนต์มาได้นะผมส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นมังกรเพราะมังกรจะมี passive จากกรณีที่เราปลดสามดาวนะผม ถ้าเราปลดสามดาวเนี่ยจะเพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นาน ยี่สิบ วิกรณีที่ว่าเราแบบเน้นวิ่งหรือว่าเราใช้ในส่วนของการผ่าน balance นะผมกรณีที่เราหลบในส่วนของกำแพงไฟฟ้าเนี่ย skill นี้ก็จะช่วยนะผม ก็สำหรับซองจินอูก็ประมาณนี้ก็คือสองตัวนี้เป็น head หลักส่วนอีกสามตัวเนี่ยคุณก็เลือกคุณจะใช้ตัวไหนดาบคู่อีกิตหรือว่าจะใช้เป็น เอ่อไคเซลนะผมก็ประมาณนี้ ก็สำหรับฮันเตอร์นะผมฮันเตอร์เนี่ยหลักๆเลยเราจะโดนล็อกอยู่สองช่องนะผมซึ่งทุกคนก็จะได้เดาได้อยู่แล้วว่าช่องหนึ่งที่เราโดนล็อกไปเนี่ยก็จะเป็น สอง เค เนาะเพราะนอกจากเนื่องจาก skill นี้เหมือนกันเลยของซองจินอูคือล็อกเพราะ skill นี้เหมือนกัน และอีกตัวหนึ่งก็คือไอออนนะผมทำไมต้องใช้ไอออนเพราะไอออนมีคุณสมบัติของ skill นี้นะผม ไอออนจู่โจมเมื่อกระโดดไปข้างหน้าแล้วทิ้งตัวลงมาเนี่ยด้วยค้อนพลังป้องกันของศัตรูลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นาน สิบ วินะครับเพราะฮันเตอร์ส่วนใหญ่มันไม่ได้มี skill ลดเกราะป้องกันให้นะผมคือมีแต่มีน้อยแต่อย่างน้อยถ้าเราไอออนไปเนี่ยมันก็มีลดให้นะผม นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมสองตัวนี้ถึงโดนล็อกไว้ด้วยกันได้นะผม ส่วน head head เนี่ยผมจะขอแบ่งเป็น สาม แบบนะผมสามแบบในที่นี้ก็คือ ถ้าเป็นพวกชาแฮอิน พวกเป็นมิลิหรือว่า skill ฮันเตอร์ที่เน้นชาการใช้ skill ทั่วไปมากกว่านะผม หินจะเป็นหัวนะผมคือการจัดจะเป็นแบบนี้ นะผมการจัดทีมเป็นแบบนี้เลย แต่เมื่อไหร่ที่เราเล่นทีมอาริเซียนะผมหรือว่าทีมที่ใช้ของ attack เป็นหลักที่ทีมอาริเซีย เราก็จะใส่เป็นในส่วนของเจ้าเขี้ยวไปแทน เพราะว่าเจ้าเขี้ยวเนี่ยจะทำให้ damage skill คอแท็กเพิ่มขึ้นนั่นคือ damage แรงขึ้นนะผม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะพอดีกับอาริเซียเลยที่ว่านางเนี่ยใช้ในส่วนของ คอแท็กเป็นหลักนะผม ส่วนกรณีที่เราเล่นทีม ชาร์ลอตหรือทีมโทมัสที่ damage ส่วนใหญ่อยู่กับ ulti นะผมเราก็จะใช้ไคเซล เพราะไคเซลจะทำให้ปริมาณ damage ulti เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์นะผมก็หลักๆประมาณนี้ haste นะเราจะปรับอยู่ สาม แบบคือถ้าเป็น damage ที่เน้น skill ทั่วไป ก็จะเป็นหินนะผม ถ้าเป็นอลิเซียเราก็จะปรับเป็นคอ attack ส่วนถ้าเป็นชาร์ลอตหรือโทมัสเราก็จะใช้ในส่วนของไคเซลนะผมก็การจัดทีมเงาประมาณนี้ไม่ได้ยากเลยนะผมก็คือถ้าเป็นของซอง haste แน่ๆเลยคือจะเป็นหินนะเพราะว่าซองจินอูส่วนใหญ่เนี่ย damage skill อยู่กับปริมาณ damage skill ทั่วไปนะผมส่วนช่องสองเราก็จะล็อกเป็น K หรือว่าหมา เพราะว่า skill สันดาบจะทำให้ศัตรูได้รับ damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่าปริมาณ damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์อะไรแบบต่อเนื่องถาวรเนาะส่วนช่อง สาม ก็เลือกเลยว่าคุณจะใช้ตัวไหนใน สาม ตัวนี้ผมคือใช้อีกิตก็ได้ ใช้ดาบคู่ก็ได้ ใช้ไคเซลก็ได้ผมสำหรับซองจินอูเนาะส่วนของฮันเตอร์นะครับส่วนของฮันเตอร์เราจะล็อกอยู่ สอง ช่องก็คือล็อก K กับล็อกไอออนไว้เพราะ K ก็เหมือนกับที่ผมอธิบายไปและไอออนจะมีในส่วนของ skill การลดเกราะป้องกันศัตรูนะผม ก็ประมาณนี้ส่วน haste haste เราจะปรับได้หลักอยู่ สาม ตัวคือไม่หิน ก็ไคเซล ไม่ไคเซลก็ ทัสนะผมหรือว่าเจ้าเขี้ยว ซึ่งเจ้าเขี้ยวผมให้จำง่ายๆว่าเจ้าเขี้ยวเนี่ยเราจะใช้กับอาริเซียเท่านั้น คือถ้าด่านนั้นเราใช้อาริเซียเป็น damage หลัก ก็ควรจะเอาทัสไป แต่ถ้าด่านนั้นเราใช้ในส่วนของพวก ชาแฮอินมิลี่ไปหินก็ควรจะเป็นหัวไปนะผม ส่วน ถ้าเป็นตัว ในส่วนของชาร์ลอตกับโทมัสที่ใช้ ulti เป็นหลัก แล้วก็ไคเซลไป เพราะไคเซลนะเพิ่มปริมาณ damage ulti ทั้งทีมนะผม ก็ประมาณนี้สำหรับการจัดทีมเงา อ่า ก็ทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะครับว่าการจัดทีมเงาก็มีผลต่อการเล่นทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะผมก็สำหรับการจัดทีมเงาผมอาจจะไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมโดยเฉพาะในส่วนของซองจินอูผมบอกว่าช่องที่สามเนี่ยให้ทุกคนลองเลือกว่าจะใช้ตัวไหนในสามตัวนั้นนะผมเพราะว่าผมไม่รู้ว่าตัวไหน damage แรงกว่ากันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะผมเป็นคลิปสั้นๆ ก็สวัสดีครับ